สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันรอบดึกวันนี้ห้าทุ่มเศษสิบธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับฟังก่อนนอนสำหรับคนนอนดึกครับ พรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดมีการประชุมคณะ รัฐมนตรีครับ รอฟังข่าวการแจกเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสสองจะเข้าที่ประชุมคอรอมอหรือไม่พรุ่งนี้ครับ ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้แล้วก็อยากจะได้เงินพรุ่งนี้แหละครับลุ้นว่าเข้าที่ประชุมเข้าที่ประชุมคอรอมอหรือไม่และก็ จะได้ตรวจสอบผลการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเมื่อไหร่และจะได้เงินเมื่อไหร่ ซึ่งล่าสุดนะครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจิรายุห่วงทรัพย์ก็พูด เมื่อวันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมบอกว่า ผู้สูงอายุได้เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสสองได้ก่อนเดือนกุมภาพันธ์แน่ รายละเอียดรอฟังผลการประชุมคณะรัฐมนตรีพรุ่งนี้สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เกี่ยวกับการช่วยชาวนาไร่ละพันนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีที่มีมติ อนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการไปแล้วเมื่อวันที่สามธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับข่าวล่าสุดกรมส่งเสริมการเกษตร ก็ โพสต์ข่าว ทางเว็บไซต์ ข่าวกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับบอกว่ากรมส่งเสริมการเกษตรจะส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวให้ธนาคารธกสในวันพรุ่งนี้สิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ส่วนวันโอนต้องรอฟังข่าวอย่างเป็นทางการจากธนาคารธกสอีกครั้งเพราะว่าเมื่อเขารับข้อมูลลงทะเบียน ปลูกข้าวจากกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วก็จะทำการประมวลผลตรวจสอบข้อมูลและ จัดทำระบบการโอนต่างๆเมื่อพร้อมโอน ก็คงจะแจ้งข่าววันโอนอย่างเป็นทางการออกมาให้ทราบเร็วๆนี้ คาดว่าจะได้ กลางเดือนนี่แหละครับกลางเดือนธันวาคมนี่แหละโอนนะ ทีนี้บัตรคนจนครับกับผู้พิการ อันนี้ได้เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสที่หนึ่งโดยไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ ทีนี้ยังยังมีกลุ่มไม่ได้เงิน เช่นเป็นผู้ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับ เลขบัญชีธนาคารนะครับ เลขบัญชีธนาคารยังไม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนในกลุ่มบัตรคนจนนะครับ ก็ให้รีบผูกบัญชีพร้อมเพย์ ภายในไม่เกินสิบหกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ อันนี้กลุ่มบัตรคนจนนะครับส่วนผู้พิการ ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้เพราะว่าคนพิการที่ยังไม่ได้เงินก่อนหน้านี้ก็คือคนที่ยังไม่ต่ออายุบัตรคนพิการบัตรคนพิการหมดอายุนะ ซึ่งรอบโอนเก็บตกเขาจะโอนวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้ ผู้พิการที่ต่ออายุบัตรคนพิการภายในไม่ช้ากว่าสามธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะได้รับการโอนเก็บตกหมื่นครั้งสุดท้ายวันที่สิบเก้าธันวาคมนี้ส่วนบัตรคนจนยังมีโอกาสครับใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์รีบไปผูกพร้อมเพย์ เลขที่บัญชีธนาคารกับเลขประชาชนนะครับใครยังไม่มีพร้อมเพย์รีบไปผูกภายในไม่เกินสิบหกธันวาก็จะได้รับการโอนเงินเก็บตกรอบสุดท้ายสิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับ ใครที่มีแอปรับจ่าย สามารถกดเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดธันวาคม จะสามารถรู้ว่าวันที่สิบเก้าธันวาคมท่านจะจะได้รับโอนหรือไม่คนที่ยังไม่ได้รับนะครับ หรือจะตรวจทางเว็บไซต์ก็ได้ใกล้ๆวันที่สิบเจ็ด นะประมาณวันที่สิบหก ก็จะนำลิงก์มาให้ตรวจสอบทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับ สำหรับบัตรคนจนอีกหนึ่งข่าวครับ คนที่ลงทะเบียนบัตรคนจนเอาไว้ตั้งแต่ปีหกห้าและลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์ด้วย แต่จนป่านนี้ยังไม่ยืนยันตัวตนอย่าลืมไปยืนยันตัวตนนะครับเขาให้ยืนยันตัวตนได้ช้าสุดไม่เกินยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อท่านไปยืนยันตัวตนแล้วก็จะได้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนนะครับเริ่มหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไป แต่ไม่ได้เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจต้องไปลงทะเบียนรับสิทธิ์อีกครั้ง นะครับ เพราะว่าคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนถ้ายืนยันตัวตนช้ากว่า สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะได้ใช้สิทธิ์เฉพาะบัตรคนจนแต่เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ได้รับอัตโนมัติต้องไปลงทะเบียนนะครับ คน ที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนก่อนสามสิบเอ็ดสิงหาคมจึงได้เงินหมื่น อัตโนมัตินะครับหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสแรกนะครับ ก็ใครที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนแต่ยังไม่ยืนยันตัวตนรีบไปยืนยันตัวตนไม่ภายในไม่ช้ากว่ายี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็จะได้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปและมีข้อดีคือ ถ้าเขาเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เขาจะนำรายชื่อไปคัดกรองเลยนะถ้าได้รับสิทธิ์ก็ใช้ต่อนะครับโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ อันนี้เป็นข้อดี ทั้งหมดก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับก่อนนอนสำหรับคนนอนดึกวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ